สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านพบกับการรีวิวสินค้าจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วย และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดในคลิปวิดีโอใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆรับชมได้ก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พาชมเป็น Power Amp 4 Channel Class H นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่พอสมควรนะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ dhk นะครับ dhk เป็นรุ่น BC 4.8 นะครับกำลังวัตต์เขาก็ได้ช่องละนะครับ ช่องละ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ ถ้าเล่น 4 โอห์มจะได้ช่องละ 1,200 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังวัตต์มาตรฐานนะครับของ Power Amp 4 Channel 4 Channel เนี่ยนะครับก็ปกติแล้วส่วนใหญ่เลยนะครับ ส่วนใหญ่เลยเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับ ก็คือกำลังวัตต์อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือช่องละ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 1,200 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับไม่ว่าจะแบรนด์ไหนนะครับ แล้วทีนี้ ไส้ในนะครับก็อยู่ท่าเดียวกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็แล้วแต่นะครับ <laughs> อันนี้ก็คือ จากที่ดูๆนะครับ ก็ดูเอาเลยนะครับ ก็ไส้ในก็ อย่างกับอันเดียวกันนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังนะครับ จนถึงแบรนด์ที่ไม่ดังเนาะ ก็ไส้ในก็ยังอยู่ท่านี้เหมือนเดิม แล้วด้านหลังก็อยู่ท่านี้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเหมือนกันเป๊ะนะครับ ทุกแบรนด์นะ ท่านไหนสนใจแบรนด์ไหนชื่นชอบแบรนด์ไหนหรือไม่เกี่ยงแบรนด์นะครับ ก็เลือกซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ เลือกแล้วแต่ตามสะดวกนะครับ ตัวนี้ก็วันนี้ก็มีมาแนะนำนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ไส้ในก็เป็นหม้อแปลงกลมนะครับ เป็นหม้อแปลงกลมลูกใหญ่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ capa นะครับ capa ก็เป็นลูกละ 1,000 เอ้ย15,000 ไมโครนะครับ 15,000 ไมโครให้มาถึง16 ลูกนะครับอันนี้ 8 นะครับ กองนี้เป็น 8 ลูก กองนี้ 8 ลูกนะครับ เป็น 16 ลูกนะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ประมาณข้างละ 7 คู่เนาะ ประมาณ channel ละ 7 คู่นะครับ อันนี้เป็น1 channel นะครับ อันนี้ก็เป็น1 channel นะ อันนี้ก็อีก channel หนึ่งอันนี้ก็เป็นอีก channel หนึ่งนะครับ ก็ เรียงแถวสวยงามดีนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ พัดลมหน้าหลัง นะครับ พวกที่เป็น 800 วัตต์ขึ้นไป ก็จะนิยมใส่พัดลมหน้าหลังนะ พวกที่ 600 วัตต์ 400 วัตต์นะครับ ที่ 8 โอห์มนะครับ 8 โอห์ม 600 วัตต์ 8 โอห์ม 400 วัตต์ ก็จะใส่เฉพาะด้านหลังมานะครับส่วนใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมากมายสำหรับ Power Amp 4 Channel เราก็คุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนทำออกมาก็บล็อกเดียวกันหมดเลย เปลี่ยนแค่ไอตัวด้านหน้านี่แหละนะครับ เปลี่ยนแค่รูปร่างหน้าตาเนาะ การออกแบบการดีไซน์รูปร่างหน้าตาไปนะครับ แล้วก็ชื่อโลโก้ยี่ห้อนะครับ บางเครื่องก็ไฟ ไปแนวนอน บางเครื่องก็ไฟไปแนวตั้งนะครับ ก็แต่ว่าไส้ในก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันเลยเป๊ะเลยนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับท่านไหนสนใจตัวไหนนะครับอยากจะได้มือหนึ่งมือสองถ้ารุ่นนี้นะครับถ้าเป็นแบรนด์DHK ตัวนี้นะครับถ้าเป็นแบรนด์ dhk เป็นรุ่นนี้เลยนะ BC 4.8 นะครับถ้าเป็นของใหม่นะครับตัวนี้แหละนะครับตัวนี้ถ้าเป็นของใหม่ก็ราคาอยู่ 15,900 นะครับของใหม่ก็อยู่ที่ 15,900 นะครับวันนี้มือ 2 ก็ข้างในก็ตามนี้แหละนะครับยังคงแน่นๆนะครับเรียบร้อยสวยงามอยู่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับดังหมดทุกช่องนะครับเช็คแล้วนะครับอัดได้ไม่มีตัดนะครับเช็คแล้วนะครับมา ลองอัด 18 นิ้วดูแล้วนะครับหลังคาสั่นดูนะครับก็เวลาผมลองผมก็จะลองแรงหน่อยนะครับเวลาผมลองจะลองแรงหน่อยเพราะว่า class H เนี่ยpower amp class H เนี่ยมันจะมีไฟ2 step อย่างนี้นี่ที่หม้อแปลงนี่นะครับมันจะมีไฟ2 step นะ เวลาเราไปซื้อนะครับเวลาเราไปซื้อเครื่องมือ2ให้เราลองด้วยนะ ถ้าเราเปิดเบาๆเนี่ยมันจะใช้ไฟ step แรกเนี่ยไฟ 48 0 48 เนี่ยนะครับแล้วถ้าเราเปิดหนักๆมันก็จะเปลี่ยนมาใช้ไฟสูงนะครับ96 0 96 ตัวนี้นะครับอันนี้คือการทำงานของ class H นะครับการทำงานของ class H นะท่านไหนเวลาไปซื้อ power amp class H มือ 2 ให้เปิดดังๆให้เปิดดังๆนะครับให้เปิดดังๆลองกำลังให้ ประมาณสักเกิน 50% ขึ้นไปนะครับเกิน 50% ขึ้นไปของเครื่องนะครับก็ประมาณนั้นนะครับถ้ามันไม่ตัดนะครับถ้ามันไม่ตัดก็แสดงว่ามันสามารถเล่นไฟสูงได้ปกตินะครับก็วิธีการลอง class H ก็ลองประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ที่ร้านก็จะลองเต็มที่ <laughs> ก็จะลองแบบจนหลังคาสั่นตลอดนะครับ8,900 บาทใช้งานได้ปกตินะครับส่งให้ฟรีด้วยท่านที่ชำระเงินแบบโอนนะถ้าเก็บปลายทางก็มีค่าส่งเพิ่มเก็บปลายทางจะมีค่าส่งเพิ่มสำหรับท่านที่ไม่สะดวกโอนเนาะมีเงินสดบ้างแหละอยู่ห่างไกลนะครับไม่มีแอปธนาคารอะไรก็ว่ากันไป นะครับก็สั่งไปเก็บปลายทางที่นู่นได้นะครับเก็บปลายทางที่บ้านได้นะครับ ก็มีค่าส่งเพิ่มสำหรับท่านที่จะเก็บปลายทางนะครับก็สนใจก็ติดต่อมาด้านหลังก็เหมือนกันทุก channel นะครับเอ้ยทุกแบรนด์นะครับมันเหมือนกันทุกแบรนด์นะครับคล้ายๆกันนะครับ4 channel ก็เขาจะแบ่งไว้ชัดเจนเดี๋ยวถอดออกก่อนเนาะ เขาจะเขียนไว้ชัดเจนนะครับนี่ตัวนี้จะมีตัวลิงก์ด้วยนะครับจะมีสำหรับลิงก์ไปอีกแท่นหนึ่งด้วยนะครับหรือว่าเราจะลิงก์เฉพาะในตัวก็ได้นะครับนี่เขามีช่องลิงก์มาให้อันนี้เป็นในเรื่องของสัญญาณ Input นะครับเขาจะเขียนไว้ชัดเจนนะ Channel A นี่ Channel B C D นะครับหรือ 1 2 3 4 นั่นแหละนะครับแล้วเขาจะแบ่งครึ่งนะนี่มีเส้นขาวๆเนี่ยแบ่งกลางตรงกลางนะครับแบ่งครึ่งมันก็เหมือนกับเรามี power amp 2 ตัวนะครับอันนี้ตัวหนึ่งอันนี้เป็นตัวหนึ่งมีเหมือนมี power amp 2 ตัวนะครับอยู่ในตัวเดียวกันเราซื้อแค่ 8,900 เนี่ยเราเหมือนเราซื้อ power amp 1,200 วัตต์ที่ 4 โอห์มเนี่ย2ตัวเลยนะครับอันนี้คือความคุ้มค่าของ power amp 4 channel นะครับ ทีนี้เวลาเราต่อใช้งานเนาะ ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่นิยมเอาไปขับชุด 4x4 นะครับอันนี้เป็นส่วนใหญ่เลยนะนิยมเอาไปขับชุด 4x4 ก็คือ 4x4 หมายความว่าขับ sub bass 4ใบกลางแหลม4ใบนะครับในแท่นเดียวเนี่ยนะครับในตัวเดียวเนี่ยนะครับมันทำยังไงก็คือ เราอาจจะเอาข้างบนเนี่ยนะครับเนี่ย channel A เนี่ย channel ที่1เนี่ย ขับเป็นกลางแหลมนะครับ2ใบ แล้ว เอาสมมติเราแยกตู้นะตู้แยกฝั่งฝั่งนี้ตั้งเป็นเบียด2ใบ ฝั่งนี้ตั้งเบียด2ใบกลาง2ใบอีกฝั่งนี้ตั้งเบียด2ใบกลาง2ใบนะครับ เราก็เอาตัวนี้ ขับกลางฝั่งนี้นะครับแล้วเอาช่องข้างล่างเนี่ยนะครับ B ช่อง B ขับเบียดฝั่งนี้ เราแยกฝั่งเลยนะครับแยก power นะครับฝั่งนี้ก็เนี่ยช่อง C นะช่อง C นี่ตัว C ขับกลางฝั่งนี้ ช่อง D ขับเบสฝั่งนี้ สองดอกเนี่ยเราต่อแบบนี้ต่อแบบนี้เลยนะครับแล้วทีนี้ตรงไหนเป็นกลางเป็นเบสแล้วก็เอาสัญญาณมาจาก cross มาเข้าเลยนะครับ สมมติตัวนี้เป็น เมื่อกี้เราต่อ A เนาะ A เป็นกลางแล้วก็มาเสียบนี้กลางเสียงกลางมาจาก cross ก็มาต่อ A นะครับ C เป็นกลางมาจาก cross ก็มาต่อเข้า C ส่วนเบสก็มาต่อเข้าตรงนี้นะครับแค่นี้เองนะครับอันนี้สำหรับคนที่ใช้งาน 4x4 เนาะสำหรับคนที่จะเอาไปขับกลางอย่างเดียวขับกลางอย่างเดียวนะครับช่องละ2ดอกเป็นกลางหมดเลยนะครับ8ดอกนะ2 4 6 8นะครับ8ดอกจะขับกลางหมดเลยแล้วทีนี้ สัญญาณเสียงจากกลางเนี่ยจาก power จาก cross เนี่ยมันมา2เส้นใช่ไหมแล้วก็มาต่อเข้า A แล้วก็มาต่อเข้า C นะครับมาต่อเข้า A แล้วก็มาต่อเข้า C วิธีที่1คือพ่วงสายลิงก์นะครับจาก A มาเข้า B จาก C มาเข้า D แบบนี้ก็ได้นะครับแล้ว volume มันจะใช้งานได้ทุกตัวนะครับ แบบนั้นคือ volume มันจะลิงก์อิสระทุกตัว วิธีที่2คือ ไม่ต้องต่อสายลิงก์นะครับต่อสายมาจาก cross เนี่ยมาเข้า A แล้วก็มาเข้า C นะครับแล้วก็กด เลื่อน switch mode ไปที่ซ้ายสุดนะครับ parallel นะครับ parallel นะ พอเราหมุน volume ด้านหน้านะครับหมุน volume A มันจะดังทั้ง A ทั้ง B นะครับหมุน volume A ตัวเดียวมันจะดังทั้ง A ทั้ง B หมุน volume C ตัวเดียวมันก็จะดังทั้ง C ทั้ง D แบบนี้อันนี้คือการใช้งานโหมด parallel นะครับการใช้งานโหมด parallel เนี่ยมันจะหมุน C แต่ D ดังด้วยนะครับคือ ช่อง D เนี่ยไม่ได้หมุน volume นะครับอันนี้คือ parallel แต่ถ้าเราอยากหมุน volume อิสระทั้ง4ตัวนะครับอยากหมุน volume อิสระทั้ง4ตัวนะอย่างเช่นว่าอันนี้อยากจะให้ดังดังดังมากอันนี้อยากให้ดังน้อย ก็ลิงก์เอานะครับใช้โหมดสตูดิโอแล้วก็ลิงก์เอาเนาะอันนี้ก็บอกวิธีการใช้งานคร่าวๆ ไปด้วยนะครับอ่ะสำหรับมือใหม่เนาะคนที่ไม่มือใหม่ก็กดกรอเอาก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ก็จะมาลองเสียงให้ชมนะครับลองเสียงผมก็ เล่นได้ทีละ2 channel นะครับผมก็จะลองทีละ2 channel ให้ชมนะ ใส่ A กับ C ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาลองช่อง B กับช่อง D ให้ชมนะ อ่ะ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ มา เปิดสวิตช์กันเลย เปิดสวิตช์นะ ปึ๊บนี่นะครับ เปิดสวิตช์แล้วมันจะมีไฟแดงขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็รอไฟแดงหายไปนี่นะครับจะเหลือแต่ไฟ power สีเขียวตรงนี้ นะครับเมื่อกี้ต่อ1กับ3นะครับต่อ1กับ3 1ผมใส่เป็นกลางแหลม12นิ้ว2ใบ3ผมก็ใส่เป็น sub bass BB 18นิ้ว2ใบนี่แหละนะครับชุดเดิมนี่แหละนะครับเดี๋ยวมาลองเสียงกันดูครับ โอเคครับใช้งานปกตินะครับอาจจะดูว่ามันเร่งนิดเดียวแต่ว่ามันดังแรงแล้วนะครับเนี่ย มันดังแรงแล้วนะครับหลังคาสั่นแล้ว ทีนี้ก็มาลองนะครับช่อง B กับช่อง D นะเปลี่ยนสายสัญญาณนะครับสลับมาแล้วแล้วก็มาสลับสายลำโพงนะครับ สายลำโพงก็ลงมาข้างล่างนะครับนี่นะครับแบบนี้ นะครับ2กับ4นะอันนี้ก็2กับ4นะครับมาฟังเสียงกันดู นะครับ โอเคนะครับเครื่องใช้งานได้ปกติดีเปิดปิดไม่มีตุ๊บตับนะ วอลลุ่มไม่มีข้อแคกนะครับพัดลมก็ทำงานหมดทุกตัวนะครับพัดลมก็ทำงานหมดทุกตัว 8,900 บาทผมส่งให้ฟรีสำหรับท่านที่ชำระเงินแบบโอนนะถ้าเก็บปลายทางก็มีค่าส่งเพิ่มท่านไหนสนใจก็ติดต่อ 082-123-2278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ